สุทินังวัตเมธานังทานังเม ปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ ก็ด้วยผลแห่งทานนี้ ความเป็นผู้ยากจนเข็ญใจ ไร้ทรัพย์อับปัญญา อย่าได้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าเลยคำว่าไม่มี คำว่าขาดเขิน คำว่าบกพร่อง อย่าได้บังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า ในภพน้อยและภพใหญ่เลย เรายินดีในทานการให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ ซึ่งอาสาวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ อ้าวน้อมจิตน้อมใจเลย พระสงฆ์จะได้ ออกรับบิณฑบาต จากทาวรเจติยมหาวิหาร มณฑลพระประธานให้ญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วก็ เจริญพรได้ เตรียมไทยธรรมไทยทาน เพื่อจะได้ทำบุญตักบาตร แก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่ อนุโมทนาเพิ่มเติมคุณแม่ชีพนิดาตาทอง